สวัสดีครับ ผมกดเมืองนํ้าด๊ำครับ มื้อนี้ออกมาหาเก็บนกป่าแหละครับ ที่กิ่งแล้วได้หกโตครับ มื้อนี้ ได้มาหกโต แต่ที่นี่เจอเพิ่นขอซื้อปล่อยครับ ระหว่างทางครับ ได้เงินมาตัวละ 100 ครับ 600 บาทครับ มื้อนี้ ถือว่านกหกโตบ่ได้กลับบ้านจักโตเด้อครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เบิ่งครับ แต่ละโตละโตว่าเป็นจั่งใด มีเสียงกลางก็มี เสียงน้อยมี เสียงใหญ่มีครับ ถือว่าก็นกก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ บางโตก็งามอยู่ แต่ว่าก็ถือว่าเนาะ เพิ่นจะเฮ็ดบุญครับ ก็เลยปล่อย แต่ว่าผมจะลงคลิปให้เบิ่ง แต่ว่านกบ่ได้กลับบ้านจักโตเด้อครับ นกอ่ะ ถือว่าได้แต่เงินนี่ 600 บาทครับ กลับบ้านเด้อครับเด้อ แต่ว่าสิลงคลิปให้เบิ่งซื่อๆ ครับ ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ รอบหน้า FC คนใดที่อยากได้นกไปเลี้ยงก็เดี๋ยวรอจักหน่อยเด้อครับ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้จักโตครับ หกโต หกโตได้เงิน 600 บาทครับ กลับบ้านถือว่าโอเคครับ ฝากกดติดตามไว้ รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ FC ที่สั่งจองนกอยู่ หรือว่าต้องการอยากได้นกเสียงน้อยเสียงใหญ่ก็เดี๋ยวรออีกอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันครับ สวัสดีครับ